อาการเหนื่อยคนวัยทอง ที่คนรอบข้างไม่เข้าใจ สาเหตุจากอะไรติดตามในคลิปนี้เลยค่ะ
เหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิมพูดอย่างนี้ก็หอบค่ะเนี่ยหอบ
ความรู้สึกมันเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยที่ใจ
หายใจไม่อิ่มค่ะ ปวด
นี่ค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิง พีรนุช ธัญญาหาร จากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ หลายๆคนนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยทอง ก็จะมีอาการเหนื่อย เพลียอ่อนล้าโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอาการเหล่านี้จะทำให้เขาเกิดความทุกข์ทรมาน ทั้งกายทั้งใจนะคะ ทรมานกายก็คือเหนื่อยล้า แต่ทรมานใจก็คือการที่พอมีอาการแบบนี้แล้วไปเล่าให้ใครฟัง ก็จะมีคนไม่เข้าใจ อย่างเช่นไปเล่าให้สามีฟัง ให้ลูกฟังนะคะ ไม่เข้าใจเลย เพราะว่าดูภายนอกปกติดี ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นอะไร แล้วอาการเหล่านี้ถ้าคุณไปพบแพทย์นะคะ ถ้าเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียวเนี่ย คุณไปพบแพทย์ก็จะตรวจแล้วมักจะปกติทุกอย่าง ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเลยนะคะ การรักษาก็จะแอดมิดให้น้ำเกลือ บางคนก็ได้รับการรักษาให้ไปพักผ่อนที่บ้านนะคะ แต่อาการเหล่านั้นยังคงไม่หายไป ยังคงเป็นอยู่ ทำให้คุณทุกข์ทรมาน สุดท้ายอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ เพราะว่าแพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แต่คุณยังมีอาการเหนื่อยอยู่ ซึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นนะคะ เรียกได้ว่ามีข้อจำกัดในหลายๆด้าน ทำให้ตรวจไม่เจอนะคะ แต่ถ้าเรามาดูในมุมมองของการแพทย์แผนจีนดูบ้างนะคะ จะพบว่ามันมีสาเหตุที่อธิบายได้ โดยวัยทองนะคะ สาเหตุของวัยทองในแผนจีนเนี่ย พบว่าเกิดได้จากหลายสาเหตุ อย่างเช่นจากหยินไตพร่อง เกิดจากที่ตับติดขัด หรือว่าเลือดพร่องนะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ย มันเป็นสาเหตุ ซึ่งมันเป็นระดับของความรุนแรงที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเริ่มต้นอาจจะเกิดจากหยินไตพร่อง ถ้าเราไม่ดูแลมันดีๆ มันก็จะกลายไปเป็นที่ตับติดขัดและเลือดพร่องค่ะ ทีนี้สาเหตุจากที่ตับติดขัดนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณมีอาการเหนื่อยเพลียและอ่อนล้า ชี่ตับติดขัดนะคะ ก็คือลมปราณตับติดขัด ตับในการแพทย์แผนจีนนะคะ จะทำหน้าที่ในการกักเก็บเลือด และการหมุนเวียนของลมปราณทั่วร่างกายนะคะ ทั้งส่งไปส่วนต่างๆของร่างกาย ไปหัวใจ ไปม้าม ไปกระเพาะอาหาร ไปสมอง หรือไปส่วนอื่นๆ ทีนี้ถ้าคุณมีปัญหานะคะ ลมปราณเหล่านี้มันไม่สามารถกระจายไปได้เนี่ย จะทำให้คุณมีอาการอ่อนเพลีย และเหนื่อยล้า แล้วก็มีอาการเหนื่อย ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากข้างในโดยตรงนะคะ นอกจากจะมีอาการเหนื่อยและอ่อนล้าแล้วนะคะ ยังจะมีอาการอย่างเช่นทำให้คุณรู้สึกเก็บกดนะคะ เป็นคนเก็บกด รู้สึกหงุดหงิดแต่มันอยู่ข้างใน จนวันหนึ่งอาการมันมากขึ้นนะคะ จากที่ตับติดขัดมันก็จะกลายเป็นไฟตับ อันนี้มันก็จะทำให้กลายเป็นวีนแตกหรือระเบิดอารมณ์ต่างๆออกมานะคะ เป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนหงุดหงิดตามมาได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้รับการดูแลรักษา มันก็จะลุกลามนะคะ ไปยังหัวใจ ไปยังม้าม ก็จะทำให้มีอาการอย่างเช่นนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าไฟในตับไปลุกรานหัวใจ ไปที่ม้ามนะคะ เกิดมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย จะเห็นว่านอกจากจะมีปัญหาเรื่องอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียแล้วก็จะมีอาการอื่นๆตามมา ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เกิดจากสาเหตุ ลมปราณตับติดขัด ซึ่งอันเนี้ยเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของการแพทย์แผนจีนค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะต้องดูแลรักษาคนไข้หรือว่าการที่เราจะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเราเองเนี่ยเราต้องใช้หลายศาสตร์หลายมุมมองด้วยกัน เพราะว่าบางอันเนี่ยมีข้อจำกัด เราก็เอาศาสตร์อีกด้านหนึ่งนะคะที่มันสามารถดูแลได้เนี่ยเข้ามาผนวกรวมกัน เพื่อให้การดูแลสุขภาพของเรานั้นไปสู่เป้าหมาย มีสุขภาพที่ดีอย่างมั่นคงยั่งยืนนะคะ และเรื่องวัยทองนะคะหมายจะฝากไว้ว่าให้ทุกท่านเนี่ยที่มีอาการเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะอ่อนเพลียเหนื่อยล้า อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีแต่จะเป็นมากขึ้น มันคงไม่มีหรอกค่ะที่จะกลับย้อนกลับไป สู่อาการที่เป็นปกติเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าอาการเหล่านี้ มันจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และอาจจะแปรเปลี่ยนไปเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงขึ้น ดังนั้นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณควรจะรีบไปพบแพทย์นะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ และอย่าลืมที่สำคัญที่สุดคือซ่อมก่อนเสื่อมดีที่สุด ถ้าคุณมีโอกาส ทำเลยนะคะ รักษาเลย อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันเป็นหนักกว่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถ inbox เข้ามาใน Facebook ได้ หรือว่า LINE ค่ะ ตามด้านล่างนะคะ แล้วถ้าใครชอบความรู้ดีแบบนี้นะคะ ให้เข้าไปใน YouTube นะคะ กด Subscribe Dr.Pongsatornและ Dr.Peeranuch Channel ค่ะ และกดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับใน Facebook ก็คือกด follow หรือกดไลค์แล้วก็กดเห็นก่อน คุณจะได้รับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ จากหมอเป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ